สวัสดีครับทุกคน ผมเจมส์ครับ
และหนูจีน่าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเรา วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง การใช้ เอ ไอ อย่างมีจริยธรรม
เพราะเดี๋ยวนี้ เอ ไอ อยู่รอบตัวเราเลยครับ ทั้งช่วยทำการบ้าน สรุปบทเรียน หรือแปลภาษา แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าใช้อย่างไรถึงจะไม่ผิดจริยธรรม
ยกตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะ บางคนใช้ เอ ไอ ให้เขียนเรียงความแทนแล้วส่งเลย แบบนี้คือลอกไม่ใช่เรียนรู้นะคะ
ใช่ครับ ถ้าเราแค่พิมพ์โจทย์แล้วก๊อปคำตอบใส่ไปตรงๆ มันเหมือนเราทำให้ เอ ไอ เป็นคนทำแทน แทนที่จะเป็นผู้ช่วยเรียนรู้
จริยธรรมในการใช้ เอ ไอ คือการรู้ว่าเมื่อไรควรใช้ และใช้ยังไงให้ไม่เสียความรู้ เราควรใช้ เอ ไอ เพื่อช่วยอธิบาย ช่วยสรุป หรือช่วยตรวจ ไม่ใช่ให้มันทำทั้งหมด
อีกอย่างที่สำคัญมากคือเรื่องความปลอดภัยนะครับ อย่าใส่ชื่อจริง เลขประจำตัว หรือข้อมูลส่วนตัวลงไปในแอป เอ ไอ เด็ดขาด
แล้วถ้าไม่แน่ใจว่าอะไรควรหรือไม่ควรใช้ ลองถามคุณครู หรือใช้เฉพาะแอปที่โรงเรียนแนะนำ
สุดท้ายเลยครับ เอ ไอ ไม่ใช่คนเก่งแทนเรา แต่คือเครื่องมือที่ทำให้เราเก่งขึ้น ถ้าใช้ให้ถูกวิธี
จบตอนนี้อยากให้ทุกคนกลับไปลองใช้ เอ ไอ แบบมีเป้าหมายค่ะ ไม่ใช่แค่ ส่งงานทัน แต่เข้าใจเนื้อหาจริง ๆ
ขอบคุณที่รับฟังพอดแคสต์นะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าในคิดเป็นใช้เป็น บ๊ายบายครับ
เมื่อคุณได้ฟังพอดแคสต์ เอ ไอ ง่ายๆ แค่คิดก่อนใช้ตอนนี้แล้ว เราอยากรู้ว่าคุณคิดอย่างไร แนะนำมาได้นะคะ และสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ